สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับข้อมูลตัวละครของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกตหรือปิงตี้นั่นเอง ปิงตี้อายุ 399,900 ปีถึง 400,000 ปี มาตุภูมิหรือบ้านเกิดแดนเหนือสุดขั้ว สังกัดในภาค 2 แดนเหนือสุดขั้ว ภาค 2.5 และภาค 3.5 สังกัดแดนเทพโต้หลัว ฉายาจักรพรรดินีน้ำแข็ง สายเลือด เผ่าพันธุ์สัตว์วิญญาณ แมงป่องน้ำแข็งมรกต เปิดตัวครั้งแรกในนิยายบทที่ 40 ในอนิเมะบทที่ 19 จักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกตเป็นสัตว์วิญญาณอายุ 400,000 ปี มีธาตุน้ำแข็งสมบูรณ์ที่หายาก เธอเป็นราชาที่แข็งแกร่ง อันดับ 2 รองจากราชาแห่งแดนเหนือสุดขั้ว และอยู่ในอันดับที่ 7 ในบรรดา 10 สัตว์ร้ายของทวีป บุคลิกของเธอมีความเย่อหยิ่งและเย็นชา เต็มไปด้วยจิตสังหารกับคนนอก แต่ต่อมานิสัยของเธอได้เปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่เธอมาเป็นวิญญาณยุทธของฮั่วอีเฮ่า รูปร่างหน้าตาในร่างสัตว์วิญญาณ เธอเป็นแมงป่องที่งดงาม มีลำตัวยาวประมาณ 150 เซนติเมตร ลำตัวมี2สี ด้านหนึ่งเป็นสีฟ้าน้ำแข็ง และอีกด้านหนึ่งเป็นสีเขียวมรกต ส่วนหน้าลำตัวมีสีชั้นซ้อนกัน และแต่ละชั้นจะหนาขึ้นประมาณ 1 ใน 3 เมตร หัวของเธออยู่หน้าสุด และปากสีเงินของเธอก็ส่องประกายไปด้วยแสงเย็นเยียบ เธอมีรูปร่างเหมือนหกเหลี่ยม และเปล่งประกายด้วยแสงแวววาวอันสดใสคล้ายเพชร ปกคลุมส่วนตัวและขาเรียวยาวทั้ง 6 ของเธอ กล้ามทั้งสองของเธอมีความยาวประมาณ 1 เมตร กล้ามทั้งคู่ปกคลุมไปด้วยส่วนที่ยื่นออกมาคล้ายเพชร ดวงตาของเธอราวกับเพชรสีเหลือง รูปหกเหลี่ยม 2 เม็ดฝังอยู่บนหน้า หางของเธอมี 5 ปล้อง แต่ละปล้องจะเปล่งประกายด้วยแสงสีเขียวมรกตอันน่าหลงไหล เต็มไปด้วยความแวววาวคล้ายเพชร ซึ่งหางของเธอนั้นต่างจากแมงป่องน้ำแข็งมรกตทั่วไป รูปร่างหน้าตาในร่างมนุษย์ของเธอ เธอเป็นสาวสวย สวมชุดสีเขียวมรกตที่ไหลลื่น มีกลิ่นอายความดื้อรั้นและความทรนง รูปลักษณ์ที่ละเอียดอ่อนของเธอทำให้เธอดูหยิ่งยโส แต่ถ้าเทียบกับจักรพรรดินีหิมะ เธอจะดูหยิ่งยโสน้อยกว่า เธอมีลวดลายปีศาจสีเส้นในแต่ละด้านของใบหน้า สีขาวนวลอันน่าหลงไหลของเธอ ผมสีเขียวเข้มยาวปลิวไสวไปด้านหลัง ผิวสีขาวราวหิมะของเธอ ดูราวกับว่ามันโปร่งใส แสงสีเขียวมรกตส่องอยู่ใต้ผิวของเธอ ความสูงของเธอใกล้เคียงกับฮั่วอีเฮ่า เมื่อเธอปรากฏตัวขึ้น อุณหภูมิโดยรอบจะลดลงอย่างมาก เสียงของเธอนั้นคมชัดและน่าฟัง แต่แฝงไปด้วยความหนาวเย็นเสียดกระดูก เมื่อฮั่วอีเฮ่าฝึกฝนถึงระดับ 20 ที่เทียนเมิ่งได้บอกให้ฮั่วอีเฮ่าไปแดนเหนือสุดขั้วนะครับ เพื่อไปตามหาวิญญาณยุทธที่ 2 นั่นเอง แล้วพาฮั่วอีเฮ่ามาพบกับจักรพรรดินีแมงป่องมรกตนะครับ ตอนนั้นเนี่ยในนิยายบรรยายไว้ว่าฮั่วอีเฮ่าตกใจมากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันก็กลัวตายเหมือนกันเนาะ ฝึกถึงแค่ระดับ 20 มาเจอจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกตเนี่ยโอ้โหออร่านี่แตกต่างกันลิบลับเลยนะครับตอนนั้นฮั่วอีเฮามันโกรธเทียนเมิ่งด้วยเนาะว่าพี่เทียนเมิ่งจะพามันมาตายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับเทียนเมิ่งโน้มน้าวจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกตให้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันยิ่งใหญ่ในตอนแรกเธอรู้สึกกระวนกระวายใจแต่ในที่สุดเธอก็เกิดความสนใจในความคิดหรือแนวคิดของเทียนเมิ่งนะครับที่จะสร้างเทพขึ้นมาเนาะพี่เทียนเมิ่งได้เล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับการกำเนิดของเทพมนุษย์เมื่อ 10,000 ปีก่อนและเกลี้ยกล่อมให้เธอกลายเป็นวิญญาณยุทธและวงแหวนวิญญาณของฮั่วอีเฮานั่นเองเทียนเมิ่งได้บอกกับเธอว่าในระหว่าง2ทางเลือกระหว่างเลือกความตายหรือจะเลือกมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์ในฐานะส่วนหนึ่งของเทพตอนนั้นอายุขัยของปิงตี้ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับตัวของเทียนเมิ่งเองก็คงรู้ว่าปิงตี้เนี่ยไม่สามารถผ่านทันสวรรค์ครั้งนี้ได้เนาะเทียนเมิ่งก็เลยเกลี้ยกล่อมให้ปิงตี้เนี่ยมาเป็นวิญญาณยุทธที่2ของฮั่วอีเฮานั่นเองฮั่วอีเฮาถูกทดสอบโดยจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกตก็คือให้ฮั่วอีเฮาหลอมรวมกับกระดูกวิญญาณของเธอนะครับกระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่เจ็บปวดอย่างมากหลังจากที่ฮั่วอีเฮาหลอมรวมสำเร็จและผ่านไปได้แล้วก็สามารถดูดซับวงแหวนวิญญาณของเธอทำให้ปิงตี้เนี่ยกลายเป็นวิญญาณยุทธที่2ได้สำเร็จนะครับจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกตคราวนี้จะอยู่ในฐานะวงแหวนวิญญาณอัจฉริยะนะครับเธอได้ช่วยให้ฮั่วอีเฮาเนี่ยผ่านวิกฤตในการต่อสู้มาหลายครั้งเลยทีเดียวเนาะนั่นก็คือแบบว่าบางทีฮั่วอีเฮาแบบสู้คู่ต่อสู้ไม่ไหวอย่างเงี้ยปิงตี้ก็ออกโรงมาควบคุมร่างกายของฮั่วอีเฮาสู้แทนนะครับซึ่งแน่นอนว่าณตอนนั้นนะครับทักษะการต่อสู้ของฮั่วอีเฮาเนี่ยก็คงสู้ปิงตี้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะในเหตุการณ์ลงประมูลของจักรวรรดิซิงหลัวหลังจากที่เธอพบตัวอ่อนสัตว์วิญญาณแสนปีของจักรพรรดินีหิมะเธอชักชวนให้จักรพรรดินีหิมะติดตามฮั่วอีเฮาซึ่งต่อมาจักรพรรดินีหิมะก็ได้กลายเป็นดวงจิตพูดดวงแรกในประวัติศาสตร์โลกโต้หลัวตลอดการเดินทางของฮั่วอีเฮาในที่สุดเธอก็บรรลุเป็นเทพไปพร้อมกับฮั่วอีเฮาและเข้าสู่แดนเทพได้สำเร็จโดยมีตำแหน่งเทพที่ก่อขึ้นมาใหม่จากเทพแห่งอารมณ์กลายเป็นเทพอารมณ์แห่งความโกรธเทพอารมณ์ทั้ง7นั่นแหละครับบทบาทในภาค 2.5 และภาค 3.5 เธอก็ได้ช่วยฮั่วอีเฮาต่อสู้ในแดนเทพเนาะแบบช่วยในเรื่องการใช้อารมณ์ในการต่อสู้อะไรประมาณนี้ครับต่อไปเป็นทักษะของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกตนะครับทักษะที่1กรงเล็บจักรพรรดินีน้ำแข็งเป็นทักษะที่มีพลังโจมตีสูงในระยะไกลนะครับต่อมาทักษะนี้ได้กลายเป็นทักษะวิญญาณของฮั่วอีเฮาทักษะที่2เกราะจักรพรรดินีน้ำแข็งเมื่อใช้ทักษะนี้แล้วนะครับจะมีผลึกน้ำแข็งก่อตัวขึ้นปกคลุมทั่วร่างกายกลายเป็นเกราะให้นั่นเองเนาะต่อมาทักษะนี้ได้กลายเป็นทักษะวิญญาณของฮั่วอีเฮาอีกเช่นเคยทักษะที่3เขตแดนเยือกแข็งในระยะเขตแดนแช่แข็งทุกอย่างอย่างรวดเร็วระยะขอบเขตนับพันไมล์ต่อมาทักษะนี้กลายเป็นทักษะกระดูกวิญญาณของฮั่วอีเฮานะครับทักษะที่4ความโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดินีน้ำแข็งในบรรดาทักษะต่างๆทักษะนี้เป็นทักษะที่รุนแรงที่สุดเป็นทักษะที่โจมตีด้วยพลังแก่นแท้น้ำแข็งต่อมาทักษะนี้กลายเป็นทักษะกระดูกวิญญาณของฮั่วอีเฮาเนาะโอเคครับสำหรับข้อมูลตัวละครของปิงตี้หรือจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกตก็จะมีประมาณนี้นะครับมาพบกันในช่วงต่อไปช่วงตอบคอมเมนต์นะครับ มาที่คอมเมนต์แรก เมืองหงเฉินรู้ไหมว่าหวังตงเป็นผู้หญิง แล้วถ้ารู้ว่าหวังตงเป็นผู้หญิงจะรู้สึกอย่างไร สุดท้ายแล้วเมืองหงเฉินก็รู้อยู่ดีนะครับว่าหวังตงหรือหวังตงเอ๋อเนี่ยเป็นผู้หญิง แต่พอรู้ปุ๊บก็รู้สึกเหวอไปนิดนึงนะฮะไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นผู้หญิงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเอาจริงๆตามต้นฉบับนิยายเนี่ยเสียงของหวังตงเนี่ยจะคล้ายผู้ชายมากนะครับทั้งโครงร่างแม้กระทั่งหน้าตาเนี่ยก็จะคล้ายๆว่ามีเหลี่ยมมีมุมอะครับสาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าใช้เคล็ดวิชาของสำนักวิญญาณยุทธอะครับเคล็ดดัดกระดูกอะครับสามารถทำให้รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปเนาะไม่เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ครับทักษะนี้ก็เคยถูกกล่าวไว้ในภาค 3 อยู่นะครับถ้าใครติดตามภาค 3 นี่จะรู้จักเคล็ดวิชาจัดกระดูกนะฮะที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาไม่ให้เหมือนเดิมเนาะคอมเมนต์ถัดไปแต่ละภาคตัวละครที่ได้เป็นเทพมีกี่คนครับอันนี้ผมนับแค่เทพที่แท้จริงมีตำแหน่งเทพเนาะภาค 1 มี 7 คนภาค 2 มี 2 คนภาค 3 มี 2 คนและภาค 4 มี 32 คนนะครับภาค 4 นี่มีเทพที่แท้จริงเยอะสุดแล้วนะครับคอมเมนต์ถัดไปอยากเปิดสำนักแข่งกับสำนักถังชื่อสำนักโอ่งมังกรถ้าจะเปิดสำนักโอ่งมังกรเนี่ยต้องเปิดสำนักรางน้ำรองน้ำฝนด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เข้าเดือนพฤษภาคมแล้วฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับผมว่าถ้ามาแถวบ้านผมนี่ก็คงแบบได้ขายสินค้าอยู่เนาะ คอมเมนต์ถัดไปทำเรื่องของอาจารย์มู่เอินได้ไหมคะเดี๋ยวจะทำในอนาคตอันใกล้นี้แหละครับไม่นานเกินรอหรอกเนาะคอมเมนต์ถัดไปลูกของฮั่วอีเฮ่ากับถังอูถงหวังตงจะอยู่ภาคไหนคะลูกคนแรกใต้อิงอยู่ในภาคเสริมภาค 4.5 ลูกคนที่2ฮั่วจานจีอยู่ในภาคเสริมภาค 5.5 นะครับแล้วฮั่วจานจีเนี่ยก็ยังไปปรากฏให้เราเห็นในนิยายเรื่องดินแดนไข่มุกมหัศจรรย์ภาคไข่มุกไร้เทียมทานให้เราเห็นเล็กน้อยอยู่นะฮะจะเห็นว่าหลานเกอและฟาหวาได้เดินทางไปหาแม่ทัพนะฮะนั่นก็คือเดินทางไปหาฮั่วจานจีนั่นเองเนาะคอมเมนต์ถัดไปนะครับขอสอบถามแอดว่าหนังสือทั้ง5ภาคจะซื้อได้มีไหนครับตอนนี้หนังสือตำนานจอมยุทธภูตถังซานไม่มีให้ซื้อแล้วครับแต่ก่อนเนี่ยเว็บนิยาย Fiction Lock เขาเคยเอามาแปลให้เราอ่านอยู่นะครับซื้อเป็นแบบเหรียญแบบเป็นตอนเป็นตอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้น่าจะหมดสัญญาน่าจะลบนิยายออกไปแล้วเนาะส่วนหนังสือที่เป็นเล่มเนี่ยไม่มีขายเลยนะครับถ้าอยากฟังหรือแบบว่าอยากรู้ข้อมูลอะไรเงี้ยสามารถค้นหาใน YouTube ได้เลยฮะเพราะว่าตำนานจอมยุทธภูตถังซานตอนนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยแล้วเนาะคอมเมนต์ถัดไปพี่ครับถ้าเทพมีลูกแล้วลูกที่เกิดมาจะเป็นเทพเลยไหมครับหรือเป็นคนธรรมดาที่จะต้องฝึกฝนเพื่อเป็นเทพอีกทีถ้าเทพมีลูกลูกออกมาแล้วก็ต้องฝึกฝนเริ่มจาก1ถึง100นี่แหละครับแต่ว่ามันก็จะ สุ่มว่าคนนี้เกิดมาพร้อมกับตำแหน่งเทพหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับตำแหน่งเทพอย่างถังอูถงที่เกิดมาพร้อมกับจิตแห่งเทพใช่ไหมครับมีตำแหน่งเทพเป็นของตัวเองก็ไม่ใช่ว่าถังอูถงเนี่ยเกิดมาปุ๊บระดับ100เลยนะครับก็ต้องฝึกฝนขึ้นไประดับ100อีกทีนึงแต่ก็มีคนที่เกิดบนแดนเทพแล้วไม่ได้มีตำแหน่งเทพนะครับนั่นก็คือฮั่วจานจีเนาะถ้าเป็นกรณีเดียวกับฮั่วจานจีเนี่ยก็ต้องไปหาตำแหน่งเทพในภายหลังเนาะโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วงตอบคอมเมนต์และข้อมูลตัวละครของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกตปิงตี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ